ถ่ายนะฮะ อ่า ครับ ดูนะฮะ เอ่อ ทะเบียนเดี๋ยวผมไปปิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ เปิดแล้วนะ ไฟเบรกไม่ค้างนะครับ หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เอ่อ ที่มัลติมิเตอร์จะมีค่าเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะกำเบรกนะครับ ให้ไฟไฟเบรกติดนะฮะ ทางไหนก็ได้ ทางนี้ก็ใช้ไม่ได้ ติดไหม ไม่ติดเลย แต่โอ้ยสายหลุดนะฮะ เดี๋ยว ใส่สายก่อน อ่า หลอดไฟท้ายขาดแน่เลยนะครับ ไฟเบรกไม่ติด แต่เมื่อกี้รถสตาร์ทได้นะครับ แสดงว่า เอ่อ สวิตช์ทำงาน แต่อาจจะเป็นเพราะหลอดขาด นี่ หลอดขาดจริงๆด้วยนะครับ หลอดขาดนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาหลอดไฟเบรกมาเปลี่ยนก่อนนะครับ อันดับแรกก็ หลอดไฟเบรกขาดเลยนะฮะ ต้องเช็คให้หมดนะครับ ในการเช็คไฟ แป๊บนึงครับ อ้าว มาแล้วครับ หลอดไฟเบรกอันใหม่นะครับ ใส่เลย เปิดสวิตช์กุญแจ กำเบรก อ้าว ทำไมไม่ติด ไม่ติด <laughs> ทำไมถึงไม่ติดนะครับ <laughs> ผมลืมเสียบสายไฟ <laughs> นี่นะ นี่ปลั๊กไฟท้ายครับ ผมลืมเสียบ มันก็เลยไม่ติดนะครับ <laughs> ยังไงฮะ ที่ช่างเขาลืมได้เป็นปกติครับ อ้าว เสียบแล้วนะฮะ ลองดู กำเบรกครับ อ่า ไฟติดแล้วนะครับ ไฟเบรกติดแล้ว คราวนี้ อย่าไม่ได้ไหม มาฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะ จะได้มองเห็นเนาะ เดี๋ยวดูที่มัลติมิเตอร์นะครับ ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์กุญแจ ค่าเป็นศูนย์นะครับ มองเห็นไหมเนี่ย โอ้ย ไม่เห็นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมอ่านให้ดูกันแล้วกันนะครับ อ่านให้ฟังนะฮะ เอ่อ ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์กุญแจ ค่ามัลติมิเตอร์จะเป็นศูนย์นะครับ มองไงจะเห็นเนี่ย อย่ามาอีกจะเห็นไหม โอ้ยแดดกำลังจ้าเลยนี่ขนาดห้องกระจกสีดำมันเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะฮะ เอ่อถ้าเราไม่ ไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับค่าของมิเตอร์จะเป็นศูนย์นะครับ หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจครับ ค่าจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า นะครับทำไมถึงได้หนึ่ง เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า เพราะมันใช้งานในไฟเอ่อไฟที่หน้าปัดนะครับไฟเรือนใหม่หลอดหลอดไฟยังติดอยู่นะครับก็จะมีค่ากระแสไฟไหลผ่านมัลติมิเตอร์นะครับหลังจากที่เรากำเบรกครับ อ่าไฟเบรกติดนะครับ เอ่อ ค่าที่ได้จะเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับหรือ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะฮะ คือกระแสไฟไหลผ่านมิเตอร์ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ แต่กดสตาร์ทไม่ได้นะครับเดี๋ยวฟิวส์ในมิเตอร์จะขาดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าปกตินะครับ ไฟเบรกไม่ได้ค้างนะฮะเพราะฉะนั้น ที่มัน เอ่อเปลี่ยนแบตได้แค่ สองถึงสาม วันนะครับแล้วมันสตาร์ทไม่ได้ ก็ ไฟเบรกไม่ได้ค้างแล้วนะครับ เอ่อไม่มีกระแสไฟรั่วไม่มีกระแสไฟรั่วก็หมายความว่าแผ่นชาร์จไฟก็ไม่ได้เสียนะครับแล้วก็ตัวกล่องเองก็ไม่ได้เสียนะครับ คราวนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรมันเสียนะครับ ต่อไป ให้ถอดไดสตาร์ทนะครับ ออกมาดูก่อนนะฮะไดสตาร์ทนะครับ อย่ามองข้ามนะครับไดสตาร์ทเนี่ย นะเดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อย อืม ต่อไปให้ถอดไดสตาร์ทออกมาดูนะครับ ไดสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นี่ มองเห็นไหม เห็นแหละนะฮะไดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างตรงระหว่างล้อหลังเนี่ยตรงคาร์บูเรเตอร์นะครับ ให้ถอดออกมาดูนะฮะแต่มันจะถอดยากหน่อยแหละอันรุ่นเนี้ย ไม่ถอดไม่ได้นะครับเพราะเราจะไม่ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ก่อนจะถอดเดี๋ยวผมจะลอง จะลองสตาร์ทดูว่า กระแสไฟชาร์จเนี่ย มันชาร์จได้เท่าไหร่นะครับอยากรู้ว่ามันชาร์จหรือเปล่านะครับ อ่าผมเสียบสายตรงนี้กลับเข้าคืนแล้วนะ ย้ายกล้องก่อนย้ายไปย้ายมาอยู่นี่แหละนะฮะไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับถ่ายเองทำเอง อ่า ครับ เออ ใส่ใส่คู่แบตกลับไปตามเดิมนะครับ ขันเข้าตามเดิมคืน ใส่เข้าลงไปเลยแล้วกัน อืม ใส่แล้วนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับ ย้ายสายกลับมาที่เดิมคืนนะฮะ แล้วก็ปรับไปที่ย่านวัดแบตเตอรี่นะครับ วัดกระแสไฟฟ้าแบบ ดี ซี นะฮะ จิ้มไว้เลย เท่าไหร่ สิบสองจุดสามสามสอง นะฮะ เปิดสวิตช์กุญแจ สตาร์ทเลยนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ กระแสไฟตกไปที่ เก้า โวลต์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ สิบสองจุดห้า แล้ว โดยสตาร์ทเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องขึ้นมานิดนึงนะฮะ อ้าว ลืมใส่สายคันเร่ง ถอดล้างนะครับ อ่า ไฟชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสาม โวลต์หน่อยๆนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งได้ไหม สิบสาม โวลต์นะครับ ก็พอได้นะครับ ถ้าจะให้ดีต้อง สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า เมื่อกี้ไป สิบสี่ แล้ว อ่า ไฟชาร์จแบตเตอรี่ สิบสาม โวลต์นะครับ ถ้าเราบิดคันเร่งขึ้น มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าถึง สิบสี่ โวลต์ก็ถือว่าไฟชาร์จแบตเตอรี่ปกตินะครับ ถ้าไฟชาร์จแบตเตอรี่ปกติ แล้วทำไมเวลาจอดไว้นะครับ เอ่อ เอ่อ เวลาจอดไว้ เวลาเราใช้งานนะครับ ใช้ได้แค่ สามถึงสี่ วันนะครับ แบตก็หมดนะฮะ เมื่อยแล้วเนี่ย อ่ะ เสียบนี่เลย เสียบนี่เลย อ่ะ นี่ อ่ะ สิบสี่ โวลต์แล้วนะครับ ไฟชาร์จ สิบสี่ โวลต์ ถือว่าไฟชาร์จปกตินะครับ ระบบไฟชาร์จของรถปกตินะครับ แต่ทำไมไฟหน้าไม่ติดเลยเนี่ย อ๋อ ไฟต่ำขาดนะครับ อ่ะ จะให้ดีก็เปลี่ยนหลอดไฟหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้เปลี่ยนที่หลังนะฮะ โอเค ให้ไฟทั้งทั้งระบบของรถใช้งานได้ปกติก่อนนะครับ หลอดฟงหลอดไฟเปลี่ยนก่อนนะฮะ เพื่อทำการตรวจเช็ค โอเค ลองบิดดูครับ มันจะได้ สิบสี่ โวลต์เหมือนเดิมไหม อ่า สิบสี่โวลต์นะครับ สิบสี่โวลต์กว่าเนี่ย ไฟชาร์จปกตินะครับ แผ่นชาร์จไฟไม่ได้เสีย ขดลวดไม่ได้ไหม้นะครับ ทุกอย่างโอเคนะฮะ แต่ทำไมถึงใช้งานได้แค่สี่วัน ก็ต่อไปก็จะทำการถอดไดสตาร์ทนะครับ ต้องถอดนะ ไม่ถอดไม่ได้นะครับ อย่ามองข้ามนะฮะ ไม่งั้นแก้ปัญหาไม่จบนะครับ อ่า เดี๋ยวไปถอดไดสตาร์ทกัน